มาครับได้เวลามายามหนูรอบสองแล้วครับ เอาครับ มาหลังแรกก็หมานเลยครับ นี่ครับ ไปกันต่อครับ ไปดูหลังต่อไปกันต่อครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไปกันต่อครับไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ อากาศเย็นนะครับห้าทุ่มแล้วครับ อ้าวหลังนี้หายครับ หลังนี้หายมีอะไรหรือเปล่าอ้าวไม่มีอะไรครับ ไม่โดนนะครับ ไปครับไปดูหลังต่อไปครับ อ้าวอ้าวอ้าวติดอยู่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเอ้าเอ้าเอ้า หนีไม่รอดแล้วครับ ดูครับนั่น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  นี่ครับ ตัวก็พอได้นะครับ นะครับขอจัดการก่อนครับ เอาครับไปดูหลังต่อไปครับ เอาครับนี่ก็ได้อยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ ไปครับดูหลังต่อไปครับ ยังไม่มาครับ อากาศเย็นแล้วครับ ห้าทุ่มแล้วครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ เอ้าหลังนี้เหยื่อหมดอีกแล้วครับ ไปครับดูหลังต่อไปครับ อันนี้ไม่ออกมากินนะครับ โคตรดินจัดใหม่ ไปครับ ไปกันต่อครับ เอาครับติดนะครับนี่ครับ ได้อยู่นะครับ ไปครับไปกันต่อครับ ดูกันต่อครับ อ๋อหลังนี้หายครับหลังนี้ก็ติดครับนี่ครับติดอยู่ครับนี่ครับ ดูกันครับมันติดอะไรครับ ติดยังไงครับ โอ้ ตัวใหญ่ด้วยครับ ขอจัดการก่อนนะครับ ไปครับไปกันต่อครับ ดูหลังต่อไปครับ โอ้ครับ ดีได้อยู่ครับนี่ครับหมานอยู่นะครับนี่ครับหมูนี่คู่ยูครับนี่ครับ ไปกันต่อครับ ดูกันต่อครับเอานี่ก็ได้ครับนี่ครับ นี่ก็ได้อยู่นะครับนี่ครับ มาครับไปกันต่อครับดูต่อครับ เอา นี่เหยื่อหมดอีกแล้วครับ ไปไปกันต่อครับ เอา นี่ลั่นอยู่ครับติดอยู่ครับนี่ครับ ตัวเล็กนะครับ ไปครับไปกันต่อครับ อ๋อนี่ไม่มีอะไรครับ นี่ก็เหยื่อหมดครับ ไปครับไปดูกันต่อครับ โอ้นี่ก็ได้อยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ ไปครับไปกันต่อครับ ดักใกล้กันนะครับ โอ้นี่ก็ได้อยู่ครับนี่ครับ ยังหมานอยู่ครับ ไปครับไปดูกันต่อครับ นี่ไม่มีครับ ไปกันอีกครับ ยังเหลืออีกหลายหลังนะครับ นี่ครับดูดิครับมีไหม ไม่มีนะครับ ไม่ออกมาแล้วไปกันต่อครับ ดูกันต่อครับ เอาครับนี่ติดอยู่ครับ นึกว่าไม่โดนครับนี่ยังโดนอยู่ครับ ไปกันต่อครับไปดูกันต่อครับ โอ้ ยังไงครับขุดดินมา ตัวนี้กับดักแล้วครับ ไปกันต่อครับ อึ๊บเอ้านี่ก็ได้อยู่ครับ นี่ยังติดอยู่ครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ถือว่าได้นะครับ ไป ไปดูดิครับออกมาหรือยัง ไม่มาครับ แมงมากินเหยื่อหมดแล้วครับ นี่ก็ไม่มาครับ ไปกันต่อครับ เอาหลังนี้ติดครับนี่ครับ หลังนี้ได้อยู่ครับนี่ครับ เอาครับดูผลงานนะครับ โอ้โห ได้เยอะอยู่นะครับ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด นี่ครับ สิบสองตัวนะครับ